กำลังถือแล้วก็ตรวจเลย ที ก็ถ่ายเห็นทันไหมสะดวก
เท่าไหร่ครับ
ถ่ายทัน
แล้วท่านซองอะไรครับ
อ๋อท่านเปิดดูเลยเมื่อกี้ท่านถืออยู่เมื่อกี้ครับ
ซองอะไรครับซองอะไรครับ
น้อง
ซองอะไร มีน้องคนเข้ามามาให้
โทษครับโทษครับ
น้องน้องหญิง
เจ้าหน้าที่เขาเก็บพยานหลักฐาน นะ ตั้งแต่ตั้งแต่
เรายังไม่ได้รับอะไรเขาเขาก็มาวางแต่ว่า ดูแล้วมันมีอะไร นั่นเองเนาะแล้วพอดีท่านเข้ามา ท่านมา แล้วก็ผมเป็นใบอนุญาตให้ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใบอนุญาตเนี่ยเขามาเอาวันนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่เพราะผมโทรบอกเขาว่าใบอนุญาตออกแล้วนะให้มารับ
เพราะ อ่าที่โทรเมื่อไหร่
โทรไปเมื่อวาน
เมื่อวานอ่า
เออวานบอกเขามารับใบอนุญาตนะใบอนุญาตออกแล้ว
ครับ
เออเขาเป็นให้แล้ว
อ่าแล้วที่ตกลงให้เขาเอาเงินมาให้จำนวนเท่าไหร่ครับที่ตกลงเมื่อกี้
ผมไม่ได้บอกเขาไม่ให้เอาเงินนะ
เมื่อกี้ที่บอกผมเนี่ยบอกเขาผู้การมา
เออเมื่อกี้บอกเขาเขาตกลงกับลูกน้องผมไว้นะ
กี่บาทครับ
เงินห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะ
เออเขาตกลงกับในส่วนเขาเออ
ครับ เมื่อกี้พี่พี่ถือถือแล้ว
เขาเขาเขามา
เออแต่ผมยังไม่เปิดดูยังไม่อะไรคือเห็นเห็นเงินอยู่นั้น
เปิดแล้วเมื่อกี้ กล้องมันเห็นอยู่ครับ
เห็นเงินอยู่นั้น
เขาเขาเก็บ
เงินอยู่นะพี่ดูแล้ว
ซองอยู่นะมีเงินอยู่ซองแต่เราไม่ได้
เขาเขาเขาเก็บพยานหลักฐานไว้ทุกขั้นตอนไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ่ะ
ให้ความเป็นธรรมพี่อยู่แล้วนะ
เออไม่เป็นไร อ่ะ
ถ้า
อืม
ถ้าพี่ไม่ผิดไม่เผิดอะไรก็
อ่าใช่ครับผมอ่า
สู้สู้เอานะ
ครับผม
เจ้าที่
อืม
ไม่ได้ไปรังแกรังเกอะไร
อ่า เพราะเรายังไม่ไปอะไรเขาอ่าเราก็โทรติดต่อเขาตลอดเลย แต่คุณผิดนะเลยนะก็แก้ผมก็ผ่านให้ไปก่อนแล้ว เป็นให้ไปก่อนนึง
เราให้ความเป็นธรรมทั้งคู่นะทั้งทั้งพี่และ
ผมให้ก่อนเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
ผู้เสียหายนะ
อ่ะ แล้วก็โทรบอกเขาเออ
แต่เราเปิดมาดูที่อะไร
อ่าเดี๋ยวเปิดให้เจ้าที่ตรวจนะเพราะว่าใส่ถุงมือนะ
เขามาฝากไว้
แปด เก้าสิบอันนี้หมื่นหนึ่งนะฮะ
อ่า
เขามาฝากไว้เมื่อวาน
เอ็ดสิบสอง สามสี่ห้าสิบหกเจ็ด แปดเก้ายี่สิบ อันนี้สองหมื่น ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบทั้งหมดเป็นสามหมื่นบาทนะครับ
อ่า สามหมื่นบาทนะ
บริษัทกล่องกระดาษไทย
บริษัทกล่องกระดาษไทย
กระดาษไทย
เขามาทำอะไรครับ
เขามาขอเชื่อมท่อเชื่อมรางแล้วก็ถมดิน
จุดไหนครับ
ฉลองกรุงเออสาม
อันนี้คือมันเป็นค่าแล้วเป็นค่าอะไรเชื่อมท่อเนี่ยค่าเจ้าหน้าที่
เพราะเราจะแบ่งเป็นสองฝั่ง อันนี้ผมไม่ทราบครับมันแบ่งกันสองฝั่ง
แล้วพี่รับมาเมื่อไหร่
เข้ามาฝากผมเมื่อวาน
เมื่อวานตอนกี่โมงครับ
ตอนเย็นเข้ามาฝากว่าเออ
ตอนเย็นกี่โมงได้ประมาณ
ก็ประมาณสี่โมง
สี่โมงเย็น
เออเขามาฝากแล้วเขาเจ้าของเขามาด้วยเจ้าของ
กล่องกระดาษไทยใช่ไหม
เจ้าของกระดาษไทยมาเองเลย
เจ้าของ
ต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับด้วยการเรียกรับผลประโยชน์ที่จะอนุมัติอนุญาตต่างๆผู้เสียหายรายนี้นะครับได้โทรเข้ามาแจ้งกับสำนักงานปปทที่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์หก ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ของงานโยธาของสำนักงานเขตเขตหนึ่งในกรุงเทพมหานครเรียกรับเงินเป็นจำนวนเงิน กว่า ห้าหมื่น บาท เพื่อจะอนุมัติอนุญาตในการต่อเติมหรือเสริมสร้างอาคารขึ้นมานะครับสำหรับรายละเอียดของการปฏิบัติในวันนี้นะครับ
แล้วก็ วางแผนร่วมกันนะครับ โดยคนที่คุมกำลังก็เป็นท่านพันตำรวจเอกธนวัฒน์นะครับผู้กำกับหนึ่งนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ รายละเอียดขอเอาโดยสรุปให้คร่าวๆมีเอกสารแจกจ่ายแล้วนะครับ
ได้ มาเจอทาง ทุกหน่วยของเรานะครับโดยบกปปนะครับ ได้นัดสอบปากคำแล้วก็ร้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขอใบอนุญาตก่อสร้างซึ่งเขาขอเป็นเวลาระยะเวลายาวนานนะครับโดยช่วงแรกนะครับเป็นเป็นแค่อาคารก่อสร้าง ที่พักอาศัย สี่ร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตรนะครับเป็น เพื่อการพาณิชย์และก็เพื่อการพักที่อยู่อาศัยนะครับโดยช่วงแรกนะครับเขาขออนุญาตอนุญาตก่อสร้างตั้งแต่พฤศจิกาหกห้านะครับจนแก้ไปแก้มาจนไม่เสร็จนะครับเลยต้องยื่นใหม่นะครับในปีนี้เมื่อเดือนเมษา เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ ก็ยื่นจนมาเรื่อยมานะครับจนกระทั่ง เขาแก้แก้จนเขาตรวจสอบ
มีบ้างมีเรื่องอยู่ที่ปปช อยู่แล้วก็มี
เยอะไหมครับ
ครับ พอสมควรครับลาดกระบัง
ขอถามนิดนึงครับว่าอำนาจไหนที่เขาใช้ไปเรียกเงินห้าหมื่นนะครับ เช่นแบบไม่ยอมส่งให้กับทางหัวหน้าฝ่ายหรือผอเขตหรือเปล่าครับเขาถึงจะมีการเรียก
คืออำนาจเรียกเงินเขาไม่มีอยู่แล้วฮะเขาไปทำโดยมิชอบอยู่แล้วกรณีนี้
เขาเขาใช้ข้อไหน
คือคือลักษณะคือเขาเหมือนกับแลกเปลี่ยนใบอนุญาต คือพอใบอนุญาตออกก็เอาเงินมาแต่ถ้าใบอนุญาตไม่ออกเนี่ยผู้ผู้ที่กระทำการหรือว่าเจ้าของผู้ประกอบการเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็จะผิดอยู่ตลอด เขาก็ไม่สามารถทำได้นะฮะจนกว่าจะได้ใบอนุญาตเขาถึงต้องการใบอนุญาต
รับผลประโยชน์ต่างๆท่านอย่าไปยอม วันนี้ถ้าท่านยอมนั่นหมายถึงท่านยอมแพ้ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับประเทศเรามันมีมากมาเพียงพอแล้วนะครับ ขอความร่วมมือนะครับว่าถ้าท่านพบท่านเห็นขอให้มาบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางปปชก็ดี ทางกรุงเทพมหานครก็ดีทางปปปก็ดีหรือทางปปทก็ดีเราจะเข้าบังคับใช้กฎหมายด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ นำพามาซึ่งความสุขกับภาพรวมที่สวยงามของประเทศเราอีกครั้งหนึ่ง จะต้องปลอดจากการทุจริตจากการปฏิบัติหรือเลือกปฏิบัติหรือละเว้นต่อการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นั้นๆให้ได้นะครับ <laughs>